สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู ตำแหน่ง เลขเครื่องเลขตัวรถของ Kawasaki KSR กันนะครับ ครับก็เลข ตัวรถครับ ก็อยู่ที่คอนะครับผม ง่ายๆครับ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ <laughs> ครับสำหรับเลขเครื่องก็อยู่ทางซ้ายนะครับ ซ้าย อยู่ตรงตำแหน่งสเตอร์หน้านะครับ ด้านล่างของสเตอร์หน้าตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตำแหน่ง ข้างล่างครับ สเตอร์หน้าครับ ชัดเจนครับ บางคันจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันดำครับต้องทำความสะอาดนะครับ ถ้า เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ